เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย NODE เด็กและเยาวชนสมุทรปราการ จัดกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่าง Music Awards 2024 X Robinson Lifestyle สมุทรปราการ ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประเภทขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งอายุตั้งแต่ 12-24 ปี ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ สถาบันดนตรี KPN สาขาโรบินสันสมุทรปราการ สคล.สมุทรปราการ มูลนิธิพลังสังคม สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสมุทรปราการ SP Design สโมสรโรตารี่เอราวัณ สพม.จังหวัดสมุทรปราการ สพป.จังหวัดสมุทรปราการ องค์กรสภาสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ดำเนินงานโครงการสร้างเสริมสุขภาวะและปิดเทอมสร้างสรรค์มหัศจรรย์วันว่างจังหวัดสมุทรปราการปี 2566-2567 การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่าง Music Award 2024 X Robinson Lifestyle สมุทรปราการ ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ อายุตั้งแต่ 12 ถึง 24 ปี จำนวน 11 คน แบ่งออกเป็นประกวดเพลงเร็ว 1 เพลง เพลงช้า 1 เพลง ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ โดยมีนายเอกรักษ์แสงสุวรรณผู้จัดการฝ่ายการตลาด ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และดร.จักรพันธ์พรหมฉลวยรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายทิติภัทรสิทธิกฤษ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ นายสุรเดชพันธุรัตน์ประธานสภาองค์การสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นายสิทธิพงศ์พิชยพันธ์ประธานสโมสรโรตารี่เอราวัณกรรมการผู้จัดการบริษัท SP Design and Production จำกัด คุณวรีรัตน์ใจสูงเนิน นักวิชาการชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอาทิอาจารย์อนุกร สาตากร คณะกรรมการสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสุรเชษฐ์โพอ่อน ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางยะแพรก นางสาวอนันตยา นุโยก นางสาวหทัยชนกวัยวุฒิจากสถาบันดนตรี KPN และทีมพี่เลี้ยง NODE เด็กและเยาวชนสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการกระจายทุนให้กลุ่มเด็กและเยาวชนในจังหวัดสมุทรปราการ โดยดำเนินงานตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2563 จำนวน 26 โครงการ ปิดเทอมสร้างสรรค์ 4 ครั้ง ปี 2564 ถึง 2565 จำนวน 25 โครงการ ปี 2566 ถึง 2567 จำนวน 31 โครงการ และปิดเทอมสร้างสรรค์ 8 ครั้ง รวม 82 โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอในจังหวัดสมุทรปราการ โดยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม มีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพที่ดี เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ มีภูมิคุ้มกันจากปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพ เกิดพื้นที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แสดงความสามารถต่างๆ และเสริมสร้างทักษะด้านดนตรีในเด็กและเยาวชน ให้มีศักยภาพทางดนตรีเพิ่มขึ้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีสุขภาวะที่ดีต่อไป ซึ่งการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งจบลงผลนางสาวสรยานามพิชัยเด็กหญิงไปรยาน้ำนินได้รับรางวัลชมเชย นางสาวกฤติยาพรพันเสือได้รับรางวัลอันดับ 3 นางสาวนันนภัทรธนังเจริญสุขได้รับรางวัลอันดับ 2 นางสาววรรณิดาตันตราวงศาได้รับรางวัลอันดับ 1 คว้าถ้วยรางวัลเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการในรายการปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่าง Music Award 2024 X Robinson Lifestyle สมุทรปราการนี้ไปครอง
ค่ะวันนี้ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณ ท่านคณะกรรมการแล้วก็ทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้น้องออมนะคะได้มีโอกาส ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณ ท่านคณะกรรมการแล้วก็ทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้น้องออมนะคะ ได้มีโอกาสได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้ค่ะ
หนูต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ท่านคณะกรรมการทุกๆคนเลยนะคะ ที่มอบคอมเมนต์แล้วก็ให้ทริคดีๆกับหนูค่ะ ในการพัฒนาการร้องเพลงยิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆค่ะที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะรองอันดับที่2นะคะก็ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณกรรมการนะคะแล้วก็ขอบคุณเวทีนะคะที่ทำให้หนูได้มาหาประสบการณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รางวัลชมเชยค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยค่ะ เพราะว่าหนูมาหาประสบการณ์ด้วยค่ะ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็อยากขอบคุณคำติชมของท่านคณะกรรมการนะคะ ส่วนตัวหนูเนี่ยจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็อยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย